อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของพื้นที่ของวงกลมนะครับนะซึ่งครั้งที่แล้วเป็นในเรื่องของความยาวเส้นรอบวงของวงกลม มีสูตรว่าสอง พาย r ใช่ไหมครับ ค่าพายที่เราจะใช้มีอยู่ทั้งหมด สอง ค่าเป็นค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด กับ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมครับ ส่วนค่า r ก็คือรัศมีของวงกลมนั้นนะครับนะ ซึ่งคราวนี้ สูตรในการหาพื้นที่ของวงกลมเนี่ยครั้งนี้ ก็จะมีสูตรว่า พาย r ยกกำลังสอง มันมาจากการที่เราเอาพื้นที่ของรูปวงกลมเนี่ยครับแบ่งตัดออกมานะครับ ตามส่วนส่วนตามในรูปภาพเลยนะครับ เมื่อเอามาต่อใหม่ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม จะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีความกว้างเท่ากับ r หน่วย และมีความยาวเท่ากับ พาย r หน่วย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเราพูดถึงพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมันก็คือกว้างคูณยาวใช่ไหมครับ ถ้าหนูเอากว้าง r หน่วยไปคูณกับยาว พาย r หน่วย มันก็จะได้เท่ากับ พายคูณ r คูณ r หรือ พาย r ยกกำลังสอง ซึ่งมันก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมนั่นเอง เราจึงสรุปได้ว่าพื้นที่ของวงกลมนั้นมีสูตรก็คือ พาย r ยกกำลังสอง มีหน่วยเป็นตารางจุดๆๆนะครับ พูดถึงหน่วยแล้วก็เป็นตารางหน่วย พูดถึงเซนติเมตรก็เป็นตารางเซนติเมตร ดูจากหน่วยย่อยของโจทย์นั้นๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใช้สูตร พาย r ยกกำลังสอง หรือว่า พายคูณ r คูณ r ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ่อ ในการหาพื้นที่ของรูปวงกลมนะครับ อ่า คราวนี้ เรา มาดู อ่า โจทย์ข้อนี้กันดีกว่า โจทย์ข้อนี้อ่าเขาบอกว่าพื้นที่ของวงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่ เมตร อ่ากำหนดให้ค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตรงนี้เขากำหนดค่าพายมาให้แล้วเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หนูต้องใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ ในการหาคำตอบของข้อนี้ แล้วเขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา หนึ่งจุดสี่ เอ๊ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่ แต่ในสูตรเนี่ยไม่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะ ในสูตรมีแค่รัศมี เพราะฉะนั้นการที่เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา หนูก็นำมาคิดต่อ โดยการนำเอาเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นมาหารสอง หนึ่งจุดสี่ หารสอง เราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ซึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด เมตร นั่นคือรัศมีของวงกลมวงนี้นั่นเองนะครับนะ แล้วเราก็หาพื้นที่เลย พื้นที่ของวงกลมโดยใช้สูตร พาย r ยกกำลังสอง มันก็คือค่าพายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่า r ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ มี ศูนย์จุดเจ็ดสอง คูณกันสองตัวนะ อ่า แล้วมีหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับนะ หาคำตอบออกมาแล้ว อ่าในนี้เขา แนะนำให้ว่าถ้าเป็นทศนิยมเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนใช่ไหมครับแบบนี้ แล้วก็ตัดทอนกันให้หมดเสร็จสับเรียบร้อย ได้คำตอบเป็น หนึ่งจุดห้าสี่ ตารางเมตร เราก็สรุปเลยว่าโจทย์ข้อนี้มีพื้นที่วงกลมวงนี้มีพื้นที่ หนึ่งจุดห้าสี่ ตารางเมตร ย้ำนะครับว่าเป็นตารางเมตร เนื่องจากว่าเรากำลังจะหาพื้นที่แล้วหน่วยย่อยเป็นเมตรนะครับ ต่อไป โจทย์ข้อถัดไปอ่าเป็นโจทย์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพื้นที่วงกลมนะครับวงกลมมีพื้นที่ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตรแสดงว่าเขาคิดให้แล้วเรียบร้อยแล้วพายคูณ r คูณ r หรือพาย r กำลังสองเนี่ยเขาคิดให้เราแล้วว่าได้เท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตรรัศมีมีความยาวเท่าไหร่โจทย์ข้อนี้ถามถึงรัศมีว่ารัศมีเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่นะ โดยที่กำหนดค่าพายมาให้แล้วว่าหนูจะต้องใช้ค่าพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ เท่านั้นจากสูตรก็คือพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสองพื้นที่ของวงกลมเขาหามาให้แล้วก็คือ ห้าสิบจุดสองสี่ ค่าพายระบุมาแล้วเรียบร้อยว่ากำหนดให้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ ส่วน r กำลังสองก็คือ r สองตัวเนี่ยคูณกัน ก็ติดไว้ก่อนเป็น r สองตัวเพราะเราไม่ทราบใช่ไหมครับเรากำลังจะหาจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารถ้าโจทย์ไหนอยู่ในรูปของการคูณก็ให้นักเรียนแก้ปัญหาโดยการหารถ้าโจทย์ไหนที่อยู่ในรูปของการหารเราแก้ปัญหาโดยใช้การคูณเมื่อกี้ เราเขียนอยู่ในรูปของการคูณเพราะฉะนั้นเราก็หาเลยว่า r คูณ r ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ผลหารก็จะได้เป็น สิบหก ผลหารเป็น สิบหก นั่นหมายความว่า r สองตัวคูณกันได้ สิบหก ตัวจำนวนนับที่เหมือนกันคูณกันแล้วได้ สิบหก ก็คืออะไรครับ สี่คูณสี่ ได้ สิบหก ดังนั้นรัศมีของเราก็จะต้องเป็น สี่ นั่นเองอ่าเราก็จะได้รัศมีของเราแล้วว่ารัศมีข้อนี้เป็นสี่เมตรอ่าสี่เซนติเมตรนะครับนะเมื่อรัศมีเป็นสี่เซนติเมตรเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยจะต้องเท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูโจทย์อ่าโจทย์นี้เป็นโจทย์หนึ่งในแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนไปนะครับนะอ่าเรามาทำความเข้าใจกับโจทย์ข้อนี้กันดีกว่าพื้นที่ที่ระบายสีเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าวงกลมเนี่ยมันเป็นวงกลมวงใหญ่กับวงกลมวงเล็กและส่วนที่ระบายสีมันก็ไม่ได้เป็นส่วนเต็มวงมันเป็นส่วนแค่ส่วนส่วนหนึ่งของวงใหญ่ถูกไหมซึ่งมันถูกตัดออกไป วงหนึ่งเนี่ยวงเล็กวงใหญ่ถูกตัดออก เป็นวงเล็กออกไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิดของครูครูก็จะแบ่งการคิดออกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกหนูหนูหาวงใหญ่ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยหาวงเล็กแล้วเอาวงใหญ่กับวงเล็กเนี่ยมาลบกันเพื่อที่เราจะได้ส่วนที่เราต้องการนะครับนะอ่ะเราก็มาเขียนเลยอ่ะ วงกลม วงใหญ่ วงกลมวงใหญ่นะครับอ่าก็คือ พื้นที่ ของ วงกลมใหญ่ เท่ากับพาย r ยกกำลังสองเอ๊ะค่าพายของเราจะใช้เท่าไหร่ดีในเมื่อโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ระบุให้เราใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วแต่นักเรียนเลยครับแต่โจทย์ข้อนี้คุณครูมองเห็นว่าเจ้ารัศมีวงใหญ่เนี่ยมันเป็นสิบสี่ซึ่งถ้าไปตัดทอนกับเจ็ดเนี่ย มันสะดวกง่ายกว่าใช่ไหมง่ายกว่าการที่หนู ง่ายกว่าที่เอาทศนิยมมาใช้ครูก็จะใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับรัศมีก็คือสิบสี่คูณสิบสี่ ตารางเมตรถูกไหมครับเออ แล้วก็ตัดทอน ตัดทอนกว่าอ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่เหลือยี่สิบสองคูณสิบสี่คูณสองได้หกร้อยสิบหก ตารางเมตรนั่นหมายความว่าวงใหญ่มีพื้นที่หกร้อยสิบหกตารางเมตรต่อไปไปดู วงกลม วงเล็กกันบ้าง พื้นที่ของวงกลมเล็ก เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองค่าพายเรายังใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเหมือนเดิมส่วนรัศมีเราจะไปดูรัศมีของวงกลมวงเล็กเอ๊ะ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมวงเล็กเนี่ย เป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบสี่ทำไมเป็นสิบสี่เพราะว่าเนี่ยหนูดูเส้นผ่าศูนย์อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมวงเล็กเนี่ยมันเท่ากันเลยกับรัศมีของวงกลมวงใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็คือสิบสี่นั่นแหละแต่เราเอาแค่รัศมีแค่ครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งของสิบสี่ก็คือเจ็ดนั่นเองอ่าครึ่งหนึ่งของสิบสี่ก็คือเจ็ดเพราะฉะนั้นรัศมีวงเล็กจะมีค่าเท่ากับเจ็ดแล้วก็คูณกับเจ็ด อ่าตารางเมตรนะครับอ่าเจ็ดกับเจ็ดตัดทอนกันได้ไหมเจ็ดกับเจ็ดตัดทอนกันได้ อ่าตัดทอนกันได้ เราก็จะได้คำตอบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตรแล้วเราก็มาสรุปนะครับ พื้นที่ ส่วน ที่ระบายสี เท่ากับ พื้นที่ วงกลม วงใหญ่ ลบกับพื้นที่ วงกลม วงเล็ก เท่ากับหกร้อยสิบหกลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่มีหน่วยเป็นตารางเมตรเราก็จะได้คำตอบเป็น สี่ร้อย หกสิบสอง ตารางเมตรนั่นเองนะครับว่าถ้าเราสามารถที่จะหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้โดยใช้สูตร พาย r ยกกำลังสองไม่ว่า โจทย์จะมาในลักษณะแบบไหนนักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบได้นะครับนะแล้วก็ คุณครูหวังว่าแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนักเรียนจะทำได้นะครับนะก็จะคล้ายๆกับที่คุณครูสอนเลยนะครับนะก็หวังว่านักเรียนจะเอาแบบฝึกหัดมาส่งตามวันเวลากำหนดนะครับใครมีข้อสงสัยก็สามารถทักไปถามคุณครูรายบุคคลได้นะครับสำหรับวันนี้ชั้นป .6 ก็มีเพียงแค่นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ